เรื่องของวจีกรรม พระพุทธองค์ทรงสอนให้พูดดีๆนะครับ ไม่มีปรากฏในพระไตรปิฎกโดยประการทั้งปวงว่าทรงสอนให้พูดชั่ว พระองค์ไม่สรรเสริญคนพูดชั่วโดยประการทั้งปวงนะครับ วจีกรรมที่พูดชั่ว ก็คือพูดด้วยวจีทุจริต ได้แก่พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ ประการสำคัญก็คือ พระพุทธเจ้าไม่ทรงประทานพระบรมพุทธานุญาตให้พูดคำหยาบในเวลาแสดงธรรม ในเวลาสอนธรรม ในเวลาประกาศธรรมเนี่ย ไม่มีพระบรมพุทธานุญาตให้พูดคำหยาบนะครับ ดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่สอนธรรม ประกาศธรรม แสดงธรรม จะเป็นพระก็ดี เป็นฆราวาสญาติโยมก็ดี มีจุดประสงค์เพื่อให้คนได้รู้ธรรม ได้ปฏิบัติธรรม จะอ้างเหตุอ้างผลอย่างไรก็ตามว่าเพื่อให้คนตื่นตาม ก็ถือว่าพูดผิดพระพุทธประสงค์นะครับ เพราะใช้วาจาหยาบคาย วาจาที่ด่าทอส่อเสียดผู้อื่น ไม่เว้นแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งนับเป็นวจีกรรมที่หนักหนาสาหัสที่สุดนะครับ ถ้าศึกษาจะเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงสอนให้พูดดีๆ ด้วยวจีสุจริต และก็จิตประกอบด้วยเมตตา มีเมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรม เป็นต้นนะครับ อย่างเช่นตรัสว่า วาจังมุนเจยะกัลยาณิง ควรเปล่งวาจางาม สันหังคิรังอัตถวติงปะมุนเจ ควรเปล่งวาจาไพเราะที่มีประโยชน์ นามนุนยังกุทาจนัง ไม่ว่าในการไหนๆ ก็ไม่ควรกล่าววาจาที่ไม่น่าพอใจ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โบราณคำกรอนท่านก็เตือนเอาไว้มากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้วาจาหรือคำพูดเนี่ย อย่างเช่นกวีที่บอกว่าพูดไปสองไผ่เบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง มีปากพูดพูดไปสองไผ่เบี้ย ถ้านิ่งเสียเป็นทองตรองให้ถึง เรารู้เห็นก็ไม่รู้ทำหูตึง อย่าเอ็ดอึงนิ่งไว้กำไรงาม เพราะพูดไปไม่ดีมันมีโทษ เสียประโยชน์ตัวเองควรเกรงขาม ถึงเห็นจริงพูดไปก็ไม่งาม จะเกิดความเพราะปากลำบากใจ แล้วก็มีพลั้งปากเสียศีล พลั้งตีนตกต้นไม้ ท่านก็เตือนไว้ ไม่ระวังพลั้งปากก็เสียศีล ถ้าพลั้งตีนพลาดหกตกต้นไม้ ถ้าพลั้งกายไข้เจ็บเป็นเหน็บใน ถ้าพลั้งใจชอกช้ำระกำสวง ทั้งมือเท้าวาจาอย่าให้พลาด แม้นประมาททุกเท่าภูเขาหลวง ทั้งเสียศีลเจ็บช้ำระกำสวง ไม่ลุล่วงความผิดมาติดตน หรือแม้แต่กระทั่งท่านสอนเอาไว้นะครับว่าพูดขวานผ่าซากนี่ไม่ดี พูดเป็นขวานผ่าซากกระชากเสียง ฟังสำเนียงกล้านักจะหักหาน ไม่ไพเราะเหมาะหูดูเป็นพาน เปรียบเหมือนขวานผ่าซากไม่อยากฟัง อย่าพูดจาผ่าซากเหมือนถากขวาน ให้อ่อนหวานดีกว่าอย่าบ้าคลั่ง ถ้าพูดแรงแข็งกล้าไม่น่าฟัง พูดเสียงดังหยาบช้าน่าละอาย ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมทั้งสิ้น ท่านก็เลยเสนอท่านก็เลยบอกว่าระวังกรรมสนองกรรมนะครับ โดยโบราณคำกรอนได้เตือนได้สอนไว้ว่า วจีกรรมพูดไม่ดีหนีไม่พ้น กรรมของตนเรียกร้องขอจองผลาญ พอถึงคราวกรรมนั้นก็บันดาล จะพ้นผ่านกรรมไปมิได้มี กำลังแรงแห่งวจีกรรมที่พูดไว้ ไม่ว่าใครทั้งสิ้นสุดบินหนี ต้องรับผลแห่งพูดชั่วตัวไม่ดี เพราะกรรมนี้คอยจ้องสนองกรรม ต้องระวังนะครับ